สวัสดีค่ะ Vickky Tarot นะคะอ่ะคลิปนี้หมอน้องจะมาทำในหัวข้อเขาไม่สนใจเราอย่างที่เขาแสดงออกหรือเปล่าอ่าคุณอาจจะไปเจอกับคนที่ดูเย็นชาป่าเถื่อนอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็เหมือนเป็นคนที่ไม่มีหัวใจอะไรแบบนี้เนาะอ่ะหมอน้องใช้ไพ่ชุดนี้ในการทำนายนะคะอ่ะเขาไม่สนใจเราอย่างที่เขาแสดงออกหรือเปล่านะหมอน้องจะหยิบไพ่ทั้งหมดแปดใบนะคะอ่ะ อันนี้สับไพ่แล้วนะ ดูซิว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าเนาะหรือว่ามันมีอะไรแอบแฝงอยู่ อ่ะเราไปดูพร้อมๆกันเลยไพ่ The Fool นะคะไพ่แปดดาบเนาะอ่าไพ่กับหัวกับหางหนึ่ง อ่าแปดถ้วยไพ่คิงถือดาบไพ่หกดาบไพ่อัศวินถือถ้วยไพ่หนึ่งถ้วยแล้วก็ไพ่สี่ถ้วย <laughs> อ่ะ หมอน้องมองว่าคนคนนี้เขาชอบคุณนะอ่า เขาชอบคุณแต่เขาทำเป็นไม่สนใจคุณเห็นไหม อ่าคุณคุณยื่นถ้วยไปหาเขาถ้าเขาทำเป็นแบบเหมือนเมินไปทางอื่นอะไรเงี้ยนะคะแต่จริงๆแล้วไพ่หนึ่งถ้วยอันเนี้ย <coughs> บ่งบอกว่า คนคนนี้ กำลังเริ่มที่จะมีใจให้กับคุณนะคะอ่าเห็นไหมพระอัศวินถือถ้วยขึ้นมาด้วยอ่าเขาเขามีใจให้คุณหรือว่าจริงๆเขาใจอ่อนให้คุณไปแล้วนั่นแหละเนาะแต่ว่าเขาทำเป็นเหมือนประมาณว่าอ่ะหยิ่งจองหองเห็นไหมไพ่ไพ่คิงดาบขึ้นมาทำเป็นเขาเขาดูเป็นคนที่ซีเรียสจริงจังแล้วก็เป็นคนที่ดูมีกำแพงด้วยนะคะเขาเอ่อไม่กล้าที่จะจริงจังนะเป็นไพ่ The Fool ก็คือเออเขาน่าจะกลัวอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นี้เนาะไพ่ไพ่แปดดาบเนี่ยมันเป็นพลังงานของความกลัวหรือความไม่กล้าที่จะเปิดใจนะคะไพ่แปดถ้วยอืมเขาอาจจะมีอดีตความรักอะไรบางอย่างที่เขาเพิ่งเดินออกมา จากความสัมพันธ์อันนั้นก็ได้ที่ทำให้เขายังรู้สึกเจ็บนะคะแล้วก็หรือไม่เขาก็อาจจะกลัวว่าถ้าเกิดเขาหลงรักคุณเข้าไปเต็มที่แล้วคุณอาจจะไปจากเขาอะไรแบบนี้ก็ได้มันก็เลยทำให้เขาดูเป็นคนยากๆดูเป็นคนที่มีกำแพงอะไรแบบนี้นะคะเขาต้องการที่จะใช้เวลาในการที่จะ ศึกษาดูใจคุณให้มันมากกว่านี้นะ ให้เขาแน่ใจ จริงๆก่อนนะคะว่าคุณจะเป็นรักแท้สำหรับเขาหรือเปล่าแต่ว่าหมอน้องมองว่าเขาอะสนใจคุณนะมันมีไพ่หนึ่งถ้วยกับอัศวินถือถ้วยขึ้นมาก็เอาเป็นว่าเขาเริ่มรักคุณแล้วแหละเขาเริ่มมีใจให้กับคุณแล้วแหละนะคะเพียงแต่ว่าทำเป็น อ่าทำเป็นเหมือนกับว่า เออไม่สนใจนะแล้วก็อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ที่ ที่ดูเหมือน เข้าหาเขามากกว่าคุณดูแบบว่าอ่าเปิดใจอะไรแบบนี้ให้กับเขามากกว่าเนาะคุณคุณดูง้อเขามากกว่าอะไรกว่าประมาณนี้นะคะอืมเนาะ เอาเป็นว่าคนคนนี้ก็อาจจะมีกำแพงนิดนึงนะคะคุณก็อาจจะต้องข้ามกำแพงอันนี้ไปให้ได้ก็แล้วกันนะอ่า โอเคเขาก็ชอบคุณนั่นแหละเขาก็ชอบคุณนะเขาทำเป็นไม่อะไรกับคุณนะคะอ่ะ ทีนี้เวลายังไม่หมดมาน้องมาดูซิว่า อืม แล้วก็เขามีโอกาสที่จะเปิดใจให้คุณหรือเปล่าอ่ะเขามีโอกาสที่จะเปิดใจให้คุณหรือเปล่าหมอน้องเปิดไพ่ทั้งหมดสี่ใบ ในเร็วๆนี้เขามีโอกาสที่จะเปิดใจให้กับคุณหรือเปล่า ไพ่ Hermit นะคะคนคนนี้อาจจะดูเป็นคนที่ชอบเงียบอะไรแบบนี้นะไพ่แปดถ้วยดูห่างๆเหินๆคุณในช่วงเวลานี้ไพ่ The Magician นะคะไพ่ The Magician ก็ดูเหมือนเป็นคนที่ใส่หน้ากากหรือเป็นคนที่คุณอ่ะดูเขาไม่ออกอ่ะเออเหมือนเขาเล่นเกมเล่นมายากลอะไรแบบนี้กับกับ กับคุณเหลือเกินเนาะ <laughs> เออเนาะเอออยู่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 ดีดีดีก็ไม่ได้นะความรักเนาะมันอะไรจะยากขนาดนั้นแล้วก็อัศวินถือไม้เท้าแน่นอนเขาจะมีการเปิดใจให้กับคุณนะคะหรือเขาจะมีการการแบบ take action มีความกระตือรือร้นอะไรแบบนี้ขึ้นขึ้นมาเนาะอืม อ่ะในตอนนี้เขาไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่นะเอาเป็นว่า เขามีความพิศวาสในตัวคุณแหละนะไพ่ Devil มันขึ้นมาแล้วก็ไพ่สามถ้วยนะคะ เอาเป็นว่าจะเปิดใจให้กับคุณแน่นอนนะอ่าเพราะว่าเขาเองก็ ทนกับความ คลั่งไคล้ ในตัวคุณไม่ได้นะคะอืมแต่ก็ต้อง ต้องรอแป๊บนึงนะตอนตอนนี้เขาอาจจะขี้เก๊กหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะโอเคเนาะนี้หมอน้องก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะใครที่อยากดูดวงส่วนตัวนะก็เข้ามา ที่หน้าโปรไฟล์หมอน้องได้เลยด้านบนจะมีนะคะอ่า ช่องทางการติดต่อตรงนั้นจะเป็นบ้านเขียวนะจะมีอยู่สองช่องทางด้วยกันนะคะเลือกทางใดทางหนึ่งบางทีอีกทางมันจะกดเข้าไปไม่ได้หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะก็พยายามนิดนึงแล้วกันนะ <laughs> อ่ารับรองว่า อืมแม่นนะคะก็ลองเข้ามาดูก็แล้วกันนะอืมเป็นการโฆษณานิดนึงนะคะวันนี้น้องลาไปก่อนนะคะคุณสวัสดีค่ะ